ลดน้ำหนักกินฟักทองผอมได้ทันใจผิวเด้งด้วย คลิปนี้เหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน ฟักทองถือเป็นพืชที่นำมาทำได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ฟักทองร้อยกรัมให้พลังงานเพียง ยี่สิบแปด แคลอรี่ ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นเองค่ะ วันนี้หลีจะพามาดู การทานฟักทองนอกจากลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แล้วอย่างเร็วแถมยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้าง หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนัก หยิบมาไว้เป็นข้อแรกเลยค่ะ ฟักทองถือเป็นพืชที่มีไฟเบอร์เยอะ เพื่อนๆหลายคนอาจมีคิดว่า ฟักทองแป้งเยอะทั้งทั้งที่ฟักทอง สาม กรัม ให้แคลอรี่เพียง สี่สิบเก้า แคลอรี่เองค่ะ หลายคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ นิยมทานฟักทองเพราะทำให้อิ่มท้อง อิ่มนาน แล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วย สอง ลดรอยเหี่ยวตีนกา ฟักทองมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแคโรทีนอยด์ที่ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวหย่อนคล้อย ช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้า โดยเฉพาะตีนกาได้เป็นอย่างดี เรียกว่าใครที่หน้าเด็กส่วนใหญ่มีเคล็ดลับกินฟักทองเป็นประจำ สาม บำรุงเลือด ฟักทองมีวิตามินเคเยอะ ซึ่งเป็นวิตามินสำคัญของเส้นเลือด แถมยังมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น สังกะสี แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งดีต่อผู้หญิงวัยทอง วัยหมดประจำเดือน สี่ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ฟักทองมีวิตามินซีสูง เพราะฉะนั้นช่วยช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ห้า ลดไขมันเลว แอล ดี แอล ฟักทองมีสารตัวหนึ่งเรียกว่าไฟโตสเตอรอล ช่วยลดระดับไขมันเลว ส่งผลดีต่อระบบหัวใจ หก บำรุงสายตา ทราบไหมคะว่าฟักทองเนี่ยมีวิตามิน เอ สูงช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา และลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตาได้ เจ็ด ช่วยไม่ให้เหนื่อยง่าย ฟักทองอุดมไปด้วยโพแทสเซียม แมกนีเซียมที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย หลังจากออกกำลังกายได้เป็นอย่างดี ช่วยให้กล้ามเนื้อที่เหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายกลับคืนสู่ปกติ แถมยังทำให้สดชื่นมากด้วยค่ะ แปด ผิวพรรณสวยออร่า ฟักทองอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน อี แถมยังมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพผิว อย่างไรก็ดีนะคะ แนะนำทานฟักทองแบบพอดีไม่มากเกินไป จะทำให้ไม่ท้องอืดนะคะ ความรู้สุขภาพดีๆ มีแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย